สอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet จากแอปพลิเคชัน Magic Car นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในแอปหาเงินที่มีชื่อว่า Magic Car เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมบังคับตัวรถยนต์นะครับ ให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ขึ้นบน หรือไม่ก็เบรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเราก็ เล่นตามที่ ตามแผนที่ที่เราต้องไปหรือตามเส้นทางนะครับ เมื่อเราเล่นไปแล้วก็จนจบเกมแบบนี้นะครับ เราจะได้ชิ้นส่วนของรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของรถยนต์หรือไม่ก็ล้อ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราจะไม่ได้รับ เข้าบัญชีนะครับ เหมือนเหรียญก็คือจะไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญที่เราสามารถนำไปถอนได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ชิ้นส่วนของรถยนต์หรือไม่ก็ชิ้นส่วนของล้อนะ มันจะไปสะสมที่ตรงนั้นก่อนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าหากว่าของใครเล่นจบเกมแล้วก็มันขึ้นว่ารถของคุณนะมันหมด ให้คนกดที่ไหนก็ได้ที่เป็นปุ่มสีเขียวนะครับผมนะมันอันนี้คืออันนี้เป็นปุ่มสีเขียว มันจะได้เป็นเงินเขียวอยู่ด้วยกัน3บาทนะ ก็คือกดคำว่าน้ำมันฟรีและก็ดูวิดีโอโฆษณา1ครั้ง หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบก็คือให้เรากดกากบาทนะครับ เราก็จะได้เป็นเงินเขียวนะครับ ตรงนี้เลย ก็กดคำว่าฉันเห็นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเล่นเกมกันต่อนะครับ ตรงนี้ทุกคนเมื่อกี้ผมลืมบอกในส่วนของชิ้นส่วนแล้วก็โครงสร้างแล้วก็ เหรียญนะครับที่เราได้รับจากการเล่นเกมเมื่อกี้มันไปอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอให้เล่นจนจบเกมนี้ละกันนะครับผม ได้มา453นะครับ ทั้งหมดจะไปอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนนะ ให้เรากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอเรากดเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะไปนะครับดูนะว่ามีอะไรบ้างก็คือ อันนี้คือชิ้นส่วนนะครับ จากการเล่นเกมเมื่อกี้ก็จะมีล้อนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างอะไรพวกนี้ก็คือจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือเป็นสินค้าขาดแคลนอันนี้คือต้องมาจากการเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะหาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อนะแล้วก็มีโครงสร้างรถยนต์นะครับพอครบแล้วเราก็สามารถกดได้มันก็จะขึ้นเป็นคำสั่งซื้อที่1นะครับไม่ใช่ครั้งที่คำสั่งซื้อที่ครั้งที่35นะครับผมนะคือกด1ครั้งมันก็จะบวกอีก1ครั้งนั่นเองตรงนี้นะครับ พอครบ200ครั้งแล้วเงินตรงนี้นะครับเขาก็จะสุ่มให้กับเรานะไม่ใช่ว่ามี82บาทจะได้82บาททั้งหมดไม่ใช่ทุกคนเขาจะสุ่มให้เนาะไม่มากก็น้อยตรงนี้นั่นเองนะก็ขึ้นอยู่กับโชคของเราด้วยนะครับผมนะผมก็เคยกดได้น้อยเองทุกคนนะครับผม ส่วนต่อไปก็คือเป็นในส่วนของกิจกรรมงานประจำวันตรงนี้จะได้620เหรียญซึ่ง620เหรียญนี้จะไม่ถูกไปสะสมที่เมนูนี้แต่ว่าจะถูกไปสะสมที่เมนูการถอนเงินเลยนะมันจะสะสมที่เมนูข้างบนนะครับนี่ทุกคนนะข้างล่างคือมาจากการเล่นเกมแล้วก็ทำอย่างอื่นพลางๆแล้วก็ข้างบนคือมาจากการที่เราทำภารกิจรายวันนะครับผมนะ ภารกิจรายวันจะประกอบไปด้วยการเชิญเพื่อนนะครับนี่ทุกคนอันนี้คือเขาจะไม่ให้เป็นเหรียญหรือ เขาจะไม่ให้เป็นเหรียญนะเขาจะให้เป็นในส่วนของ ใบรับรองความสำเร็จแล้วก็ในส่วนของยศละกันเนาะมันเหมือนกับเป็นยศแหละทุกคนนะยศตรงนี้ก็คือจะมาสะสมที่ตรงนี้พอครบ25อันจะได้ชิ้นส่วนโครงสร้างรถยนต์ครบ50อันจะได้เป็นล้อรถยนต์ครบ75อันจะได้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามาจากการเชิญเพื่อนเมื่อกี้มันก็มีเหมือนกันที่มาจากการที่เราทำภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็พอครบ100เราก็จะได้ใบสำเร็จหรือใบรับรองความสำเร็จทุกคนตรงนี้1อันด้วยกันซึ่งใบรับรองความสำเร็จนี่ก็คือจะนำไปใช้ในกระบวนการถอนเงินที่เป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับผม ต่อมาคือดาวน์โหลดแล้วก็เล่นภารกิจนี้คือเราก็กดเข้าไปมีวิดีโอโฆษณาที่เข้ามาให้เรากดที่ดาวน์โหลดนะแต่ว่าเราไม่ต้องดาวน์โหลดนะ กดเฉยๆแล้วก็ให้เรากดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ รอให้ครบแล้วก็กากบาทเนาะบางอันคือมันบั๊กทุกคนนะบางอันไม่บั๊กมันก็จะถูกนับเป็นภารกิจสำเร็จรอประมาณ5นาทีก็สามารถรับเหรียญได้95เหรียญกับ15ดาวนะครับหรือยศนั่นเองนะต่อไปคืองานสำเร็จ5ครั้งงานนี้ก็คือต้องทำต่อเนื่องจนครบ5ครั้งถึงจะได้ไป95เหรียญกับ10ดาวนะแล้วก็แต่ละครั้งที่เราเล่นก็จะได้รับเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ ต่อไปงานต่อไปคืองานดูวิดีโอนะครับงานนี้ มีทั้งหมด5งานด้วยกันแต่ว่างานนี้ข้อดีของเขาคือว่าเราดูวิดีโอ1ครั้งนะครับเราก็จะได้ไป30เหรียญกับ4ดาวนะครับดู2ครั้งก็60เหรียญกับ8ดาวใช่ไหมก็คือรวมกันทุกคนทั้งหมดอยู่ด้วยกัน5ครั้งก็3คูณ5เป็น150เหรียญกับ4คูณ5ก็เป็น20ดาวด้วยกันที่เราจะได้รับ นะครับตรงนี้เนาะต่อไปก็คือเป็นการดูวิดีโอสะสมยังไงเอ่ยก็เหมือนอันนี้เราดูไป5ครั้งใช่ไหมมันก็สะสมตรงนี้เป็น5ครั้งเราไปเล่นเกมแล้วก็ไปดูวิดีโอสะสมเหมือนกันก็มันก็สะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆจนครบ10ครั้งด้วยกันนะครับเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ต่อไปคือผ่านระดับหมายความว่าเราก็คือการเล่นเกมนั่นแหละทุกคนนะต้องผ่านระดับประมาณ30ระดับต่อวันถึงจะได้รับเหรียญเหล่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเวลาออนไลน์ต้องครบ30นาทีนะครับนี่ทุกคนนะ ถึงจะผ่านในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในด่านที่231ทุกคนนะไม่แน่ใจว่ามีใครเล่นตอนนี้สูงสุดตอนนี้อยู่ในด่านที่เท่าไหร่หรือคิดว่าตัวเองตอนนี้ ทำได้เยอะแหละนะครับประมาณที่เท่าไหร่ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะอันดับนะครับระดับเนาะผมก็231นะครับก็เล่นไปชิวๆนะเป็นเกมที่ ง่ายทุกคนนะคือบังคับแค่เราบังคับรถยนต์นะครับแล้วก็ อย่าให้รถยนต์ไปชนกันกับวัตถุอื่นไม่งั้นจะแพ้ไปทุกคน ก็แค่นี้ทุกคนเราเล่นไปแล้วก็พอมันมี pop-up เด้งแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมหาที่เป็นสีเขียวก่อนนะอันนี้ก็สีเขียวแต่ว่าตัวเลขมันเป็นสีแดงอันตัวเลขสีเขียวนะครับก็เอาอันนี้เลยแล้วก็เลือก ซ่อมฟรีนะครับแล้วก็ดูวิดีโอ1วิดีโอด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วเราก็จะได้รับเป็นเงินเขียวหรือธนบัตรสีเขียวด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะไปดูการถอนเงินนะครับ มาดูการถอนเหรียญกันก่อนตรงนี้นะครับ การถอนเหรียญก็สามารถที่จะกดถอนได้โดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอื่นใดถ้าเราสะสมเหรียญจนครบขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ เราก็สามารถถอนได้เนาะซึ่ง ในส่วนของ ธนบัตรสีเขียวนี้จะแตกต่างกันนะครับ ธนบัตรสีเขียวต้องเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ ก็คือต้องใช้ ใบรับรองการสำเร็จ หรือจะใช้การจำนวนการเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกันตรงนี้เอาไว้ในการทำธุรกิจเนาะซึ่งมันมีจุดตรวจทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 10 จุดด้วยกัน เราก็ตอนนี้อยู่ในจุดที่ 10 แล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่ผ่านเนาะเหลือ การใบรับรองสำเร็จก็คือ 10 ครั้งก็คือทำได้ 3 ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนตอนนี้ทำได้ 10 นะจาก 30 คนที่เราต้องทำนะครับผม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูประวัตินี่ทุกคนนะ วันที่ 27 ที่ผ่านมาถอนไป 26 บาท วันที่ 21 ถอนไป 145 บาท วันที่ 17 ถอนไป 25 บาท วันที่ 17 เดือนนี้ถอนไป 13 บาท วันที่ 9 ถอนไป 37 บาท วันที่ 3 ถอนไป 16 บาททุกคน รวมๆกันแล้วนะครับก็ได้เป็นหลักร้อยบาททุกคนนะที่ได้รับจากแอปพลิเคชันนี้ในส่วนของเดือน พฤษภาคมที่ผ่านไม่ใช่เดือนพฤษภาคม เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะในส่วนของรายได้ของเดือนมกราคมนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นเดือนของ กุมภาพันธ์นะครับก็มาดูกันต่อนะครับว่า จะอยู่อีกหรือไม่ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะวันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากแอปนี้เผื่อใครที่กำลังงงๆอยู่นะ ก็ทำประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ ส่วน ID คำเชิญถ้าใครจะใส่ก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ จะได้ไป 30 บาทนะครับ อันนี้คือ ID คำเชิญนะคุณจะได้ไป 30 บาท ถ้าหากว่าคุณใส่นะครับ จะใส่ของใครก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ทุกคนนะครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะถ้าใครเล่นเกมไปแล้วก็เล่นไม่ได้ขึ้นมาดูตรงนี้ทุกคนนะมีพลังงานหรือเปล่าเนาะถ้าพลังงานหมดก็ต้องรอให้มัน boost ก่อนนะครับผมนะตอนนี้ผมเหลือประมาณ 17 ด้วยกันตรงนี้นะครับผมวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ